คือมันลงมาทางไหนวะ
เออไหม้ตรงไฟช็อตตรงนู้นเนาะ ไฟไหม้อะมันมันล็อกไอ้กระจกมันนั่นแล้วมันคงจะหลุดเอง เหรอครับ ไอ้ตอนไฟมันลุกขึ้นมาเลย น่าจะเป็นไฟช็อตอะนะ มันไหม้ไอ้ควันมันออกข้างในอะแต่ก็ไม่รู้ว่ามันมันไหม้อะไรกันนะเนาะ
และตอนนี้พบเจอเจ้าของรถไหมครับ
ยังไม่เจอเลยเนี่ยเพราะว่ามาจอดไว้ต้องเมื่อคืนนะ
ครับ
จอดไว้ช่วงเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ไม่มีใครเห็นเจ้าของเลยนะ
อ๋อแต่เขามาจอดไว้ตั้งเมื่อคืน
เออน่าจะเมื่อคืนนี้แหละ
อันนี้ไฟไหม้ประมาณกี่โมงครับ
ก็เพิ่งเมื่อกี้เนี่ยประมาณไม่เกินสิบกว่านาทีนี่แหละ
อ๋อครับ
ประมาณสักไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะวันนะ
โอ้ไหม้เยอะถ้าเกิดว่าเราไม่เอา ซี โอ ทู ดับนะไหม้ทั้งคัน แล้วจะไปถึงแท่นห้อง
ใช่ ว่ากระจกเปิดเอง
หนุ่มเอาเอาถังดับเพลิงมาจากไหนอ่ะ
ไอตลาดเซนซิลีครับ
อ๋อ
เขามีเซตไว้ให้
อืม ตอนเกิดเหตุไฟไหม้เอาถังจากในตลาดมาดับใช่ไหม
ใช่ครับ ก็เลยเห็นมีคนแล้วแล้วมุงได้กลิ่นอยู่พี่ แล้วทีนี้รู้แล้วว่ามันเริ่มลามแล้วแล้วก็จมเปิดเองก็เลยฉีดเข้าอัดเข้าเลย
อืม มันมีประกายไฟเยอะไหม
ไม่เยอะมากพี่มันระอุอยู่ข้างในอ่ะมันเดือด
อ๋อแล้วเป็นเป็นควันออกมา
แล้วข้างบนมีมีสลูปพอดีควันเริ่มเดือดขึ้นนะ ก็เลยฉีดอัดเข้าไปเลย ฉีด ไม่รู้
ที่เป็นดับเพลิงบางเหล่กูนี่ยังอยู่ไหนอยู่เลยเนี่ย
นี่เขาจะทำอะไร ฉีดล้าง ล้างรถ
ไม่ดีว่ามันเปิดไม่ได้ ไอ้ดึงหูด้วยที่หูหน้า หูหน้ากระจังนะครับ เนี่ยมันน่าจะช็อตตรงช่วงเนี้ยพอดีว่ากระจกมันลงถ้ากระจกมันไหลลงเองก็ไม่ไหลลงเองก็พ่นไม่ได้
อ๋อกระจกไหลลงเพราะมันไหลลงนะฮะ
ครับ เออกระจกมันไหลลงถึงจะยาฉีดได้ แต่เมื่อกี้เมื่อกี้มันยังช็อตอยู่ตรงนั้นที่ช่างที่ช่างเขาทำ มันช็อตมันไหม้
หลุด ก็เมื่อคืนก็เลยจอดทิ้งไว้ รอให้ช่างมาช่างกำลังจะมา แล้วบอกช่างไม่ต้องมาแล้ว สไลด์กลับอย่างเดียว